ค่ะ
วันนี้
วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ
โอเคเลือกเลยมีอะไรบ้าง
มีเครื่องแต่งอะไรอะ
อะไรอะเขาเรียกว่าอะไร
ที่ปัดหน้าค่ะ แล้วที่ทาเล็บ
ทาเล็บเหรอ
<laughs> ทา
ลิปสติก
ลิปสติกค่ะ
อะ
แล้วก็
อะไรดินสอเขียนคิ้ว
ที่เราเขียนคิ้วค่ะ
เราทำดีๆมือแล้วเรา แล้วมีอะไรอีกนี่จะมาโชว์อะไร
อืมเราจะมาโชว์ที่แต่งหน้ากัน
โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะเริ่มเลย
อันดับแรกเราต้องปัดหน้ากันเลย
โอเคไปเลย ใช่ไหมอ่ะปัด
ปัดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาปิดเลย
โอเค
ค่ะ นี่ค่ะต่อไปเราก็ทาลิปสติกเลยนะ
ทาไหนกระจกคะ
แล้วค่อยใช้กระจก
ลิปสติกใช้ของอะไร
กระจกค่ะ
ไม่ลิปสติกใช้ของอะไร
ก็ใช้ของกระจก
ไม่งั้นหนูต้องโชว์ลิปสติกขึ้นมา ไม่ทัน โอ้โหเละตุ้มไปเลย
เออ
ลิปสติกแม่
ก็หนูกิน
ถูกกินอ่ะ
เออ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยทาลิปอย่างเดียวตื่นขึ้นมาทาลิปอย่างเดียวแล้วก็จบเลยไม่ได้ทำอะไรต่อ
แม่มันเลอะออกอ่ะ
พิมพ์ไม่ได้กะว่าจะต้องเขียนคิ้วให้มันถูกวิธีนะคะ
แล้วอีกข้างหนึ่ง
ก็คือเขียนแบบไหนก็ได้ให้มันเสร็จๆนะคะ พิมพ์ไม่ไม่จำเป็นที่จะที่จะต้องเขียนให้มันถูก
อ่ะ
วันนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะจะไปแล้วค่ะ
บาย
บาย